So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 445 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 445 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในวันเดินทางไป Shooting Star Asia Tour in Japan ค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้ก็ถึงวันที่ทั้ง 4 หนุ่มจะต้องเดินทางไป Shooting Star Asia Tour ที่ญี่ปุ่นกันแล้วนะคะ วันนี้พี่ชมก็ได้ตามเก็บภาพโมเมนต์ฟินๆของเจ้าแฝดที่สนามบินสุวรรณภูมิมาฝากทุกคนกันด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ วันนี้มี fan club ไปรอส่งเด็กๆกันเยอะมาก คือเยอะจนสนามบินแทบแตกกันเลยทีเดียว ส่วนตอนเจ้าแฝดมาถึงสนามบินนั้นจะหล่อจะเท่และน่ารักกับ fan club ยังไงไปดูกันเลยค่ะ
วิน save ไฟนะครับ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย พี่ไบร์ทค่ะสวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะพอเจ้าแฝดไปเช็คอินกันเสร็จแล้ว ตอนเดินออกมาทักทาย fan club พวกเขาก็เดินถ่าย vlog กันออกมาเลยล่ะค่ะคุณขาแล้วเจ้าคนพี่ก็เอามือเกาะไหล่เจ้าคนน้องด้วยนะคะทุกคน ตายตายตายพวกหนูถ่าย vlog กันยังไงให้ดู feel แฟนได้ขนาดนี้คะลูก มีเกาะไหล่มีเดินเคียง พอคนน้องหันกล้องไปถ่ายคนพี่ คนพี่ก็เอียงหัวเข้าหาคนน้องปั๊บทันทีแบบอัตโนมัติเลย แล้วมองเผินๆนี่ฉันนึกว่าพวกเขาถ่าย vlog ไปเดินจับมือกันไปซะอีก จริงๆเขาไม่ได้จับมือกันนะคะ แต่แค่มือเขาชนกันและเฉียดกันไปมาเท่านั้นเอง โอ้ยแค่นี้ฉันก็หายใจติดขัดแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะคู่นี้แค่เขายืนข้างๆกันอีฉันก็ฟินจะตายอยู่แล้ว แต่นี่เดินถ่าย vlog กันมุ้งมิ้งสองคนท่ามกลางผู้คนมากมายที่ห้อมล้อมอยู่ แถมข้างๆยังมีน้องดิวอยู่ด้วยนะคะ แต่จากที่เห็นเหมือนพวกเขาได้หลุดเข้าไปในโลกของพวกเขาสองคน คือผู้คนมากมายและน้องดิวก็ได้กลายเป็นอากาศธาตุไปในทันทีเลย ตายตายตายนี่แค่เห็นเบื้องหลังนะคะ ยังฟินขนาดนี้ ไม่กล้านึกเลยล่ะค่ะว่าถ้าเราได้เห็นช็อตที่พวกเขาเอียงหัวเข้าหากันใน vlog ของ Official เราจะฟินกันแตกแตนจนขิดสักแค่ไหนว่าไหมคะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคู่นี้แรงตั้งแต่ยังไม่บินออกนอกประเทศกันเลยละจ้าแม่จ๋า ค่ะช่วงที่เด็กๆกำลังเดินทักทาย fan club อยู่นั้น ก็มีผู้โดยสารท่านอื่นเขาเข็นกระเป๋าเข้ามา แล้วจังหวะนั้นคนพี่ก็หันไปเห็นรถเข็นกระเป๋าของผู้โดยสารเข้าพอดี คนพี่ก็รีบยื่นมือไปดึงเจ้าคนน้องให้หลบรถเข็น แล้วจังหวะที่คนพี่ยื่นมือไปดึงแขนคนน้องด้วยความเป็นห่วงนั้น คนน้องเองก็หันไปเห็นรถเข็นแล้วก็ยื่นมือออกไปกันคนพี่เอาไว้เหมือนกันค่ะทุกคน โอ้ยต่างคนต่างห่วงซึ่งกันและกัน คือพวกเขายื่นมือออกไปแบบอัตโนมัติเลย อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เวลาที่เกิดอะไรที่มันไม่คาดคิดแบบนี้ เราห่วงใครสมองเรามันจะสั่งการให้ร่างกายเรามันไปเองแบบอัตโนมัติเลย นี่แหละค่ะ ถึงได้บอกว่าพวกเขาเป็น safe zone ของกันและกันจริงๆ คนพี่ปกป้องคนน้อง คนน้องเองก็ปกป้องคนพี่ คือมันเป็นภาพที่เห็นแล้วโคตร touch ใจเลยล่ะค่ะว่าไหมคะทุกคน ทั้งมิตรภาพทั้งความรักที่พวกเขามีให้กันนั้นมันช่างสวยงามและบริสุทธิ์จริงๆ แล้วการได้เห็นภาพแบบนี้มันยิ่งทำให้เรามั่นใจ ว่าพวกเขาไม่มีวันทิ้งกันอย่างแน่นอน ดูแลกันและเดินเคียงข้างกันไปแบบนี้นานๆเลยนะลูกนะ เจ้าแฝดของแม่ ค่ะ พอรถเข็นกระเป๋าของผู้โดยสารเขาเข็นมาใกล้น้องๆแล้ว กระเป๋าเขามันจะหล่นลงจากรถเข็นค่ะทุกคน เจ้าเด็กน้อยเมตวินก็รีบไปช่วยเขายกกระเป๋าให้เข้าที่ทันทีเลยล่ะค่ะคุณขา โถลูกแสนดีจริงๆครับ นี่แหละค่ะคือตัวตนที่แท้จริงของน้อง น้องน่ารักและแสนดีมาจากข้างในจริงๆ ขนาดน้องไม่ได้รู้จักเขานะคะ น้องยังรีบเข้าไปช่วยทันทีแบบไม่มีลังเลเลย ค่ะ เห็นความน่ารักแสนดีของเจ้าคนน้องไปแล้ว เราไปดูความน่ารักแสนดีของเจ้าคนพี่บ้างดีกว่าค่ะทุกคน คือตอนที่น้องไบรท์กำลังชนหมัดทักทายกับ fan club อยู่นั้น ด้วยความที่วันนี้ fan club มากันเยอะมากเลยค่อนข้างเบียดเสียดกันนิดนึง แล้วมี fan club คนหนึ่งเขาจะล้ม น้องไบรท์ก็รีบยื่นมือจะไปช่วยจับทันทีเลยล่ะค่ะทุกคน พ่อคุณทูลหัวของแม่ ช่างจิตใจดีและอ่อนโยนจริงๆ กลัวน้องโดนรถเข็นชนก็รีบคว้าแขนน้องเอาไว้ พอ fan club จะล้มก็รีบยื่นมือจะไปช่วยดึง เนี่ยพวกเขาแสนดีมาจากข้างในทั้งคู่เลยล่ะค่ะทุกคน ทั้งน่ารักทั้งแสนดีทั้งใส่ใจแบบนี้ สมแล้วล่ะค่ะที่พวกเขาจะได้รับความรักมากมายท่วมท้นอย่างทุกวันนี้ว่าไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงที่น้องๆพูดคุยทักทายกับ fan club กันสักหน่อยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไประวังเหยียบหัวใจของเรา ระวังเหยียบหัวใจของเรา พี่ไบร์ทอยากกินผีเสื้อเปล่าพี่ไบร์ทอยากกินผีเสื้อเปล่า ไม่กลัว พี่วินขอกำลังใจหน่อยได้ไหม Happy birthday หนูหน่อยได้ไหม
Happy birthday นะ
หรือยัง พี่หายป่วยหรือยัง หายป่วยยัง
มากี่โมงวันนี้
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นเลยเหรอ
พี่วินง่วงไหม
ค่ะพอจะต้องไปขึ้นเครื่องกันแล้ว เจ้าคนพี่เขาก็เดินไปและคอยหันมองและคอยเรียกเจ้าคนน้องตลอดเลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ยพอคุณเอ้ยไม่ยอมห่างน้องเลยนะ ตัวติดกันตลอดตั้งแต่มาถึงจนจะไปขึ้นเครื่องอาจ้าช่วงนี้มันยังไงฮะลูกมันยังไง สิงคโปร์คราวที่แล้วก็ห่วงน้องจนออกอาการ พอคราวนี้จะไปญี่ปุ่นก็ตัวติดน้องตั้งแต่ยังไม่ออกจากสนามบินเลย สงสัยเขาคงจะหวานกันยาวไปถึงญี่ปุ่นแน่ๆค่ะทุกคน แต่คอนญี่ปุ่นคราวนี้น่าจะไม่มีรูปไม่มีคลิปหลุดออกมาให้เราได้หวีดกันแน่ๆค่ะ เพราะญี่ปุ่นเขาขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองลับแลอยู่แล้ว พอศิลปินไปญี่ปุ่นทีไรส่วนมากจะเงียบกริบตลอดเลย พอลิขสิทธิ์ที่โน่นเขาค่อนข้างแรงและค่อนข้างเข้มงวด เอาเป็นว่าถ้าเขาห้ามจริงๆ เราค่อยมารอดูคลิปจากทาง Official ตอนที่เขาอัพลงให้ดูแล้วกันนะคะทุกคน เพราะถ้าเขามีการห้ามจริงๆ พี่ชมก็คงไม่ได้ทำคลิปขยี้โมเมนต์ของน้องๆในคอนญี่ปุ่นด้วยเช่นกันค่ะก่อนจะจบคลิปนี้พี่ชมอยากจะนำข่าวดีของไบรท์วินมาอัปเดตให้คนที่ไม่ได้เล่นทวิตกับ IG ได้ฟังกันสักหน่อยนะคะ คือตอนนี้ทางค่ายได้ประกาศคอน World Tour ของไบรท์วินออกมาแล้วล่ะค่ะทุกคน นั่นก็คือคอนเสิร์ต Side by Side Concert Tour 2023 นั่นเองค่ะ แล้วจะเปิดประเดิม World Tour ที่แรกที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 17-18 มิถุนายนนี้ค่ะคุณขาส่วนประเทศอื่นๆต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีประเทศไหนบ้าง โอ้ยในที่สุดน้องทั้งคู่ก็จะได้ไปหา inter fan ในนามของไบรท์วินสักทีนะคะ คือรู้สึกดีใจแทน inter fan มากๆเลยล่ะค่ะที่พวกเขาจะได้เจอน้องๆแล้ว หลังจากรอคอนคู่ของพวกเขากันมานาน แล้วที่ปังก็คือเปิดประเดิมที่ญี่ปุ่น แล้วฐาน fan club ของน้องทั้งคู่ในญี่ปุ่นคือแน่นมากจริงๆ แล้วสถานที่จัดงานก็สเกลใหญ่สุดๆ จุคนได้เป็นหมื่นกันเลยทีเดียว แล้วสเกลใหญ่ยังไม่พอนะคะ ยังจัดถึง 2 วันอีกต่างหาก ตายตายตายลูกๆของอีฉันไม่ปังปีนี้จะไปปังปีไหนคะคุณคะ แล้วทุกคนดูโปสเตอร์คอนสิคะ คือเห็นตอนแรกอีฉันกรี๊ดแตกแตนมือไม้สั่น เพราะคิดว่าเจมประกาศซีรีส์คู่ของน้องๆซะอีก เพราะโปสเตอร์คอน feel เหมือนโปสเตอร์ซีรีส์มาก เจมค่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ จบคอน World Tour แล้วขอซีรีส์คู่ของน้องๆอีกสักเรื่องจะได้ไหมคะ ถือซะว่าเป็นรางวัลสำหรับคนรอเก่งก็ได้ค่ะ เพราะพวกเรารอกันมานานเหลือเกิน คือพอนึกย้อนก็ทึ่งในตัวเองเหมือนกันนะคะทุกคน ทึ่งที่พวกเราอยู่กับน้องๆมาได้ยังไงตั้ง 3 ปีกว่า ทั้งๆที่งานคู่ของพวกเขาก็ไม่มีให้เราได้หวีดกันเลย ซีรีส์คู่ก็มีคั่นกูแค่เรื่องเดียว แล้วก็จบไปนานแล้วด้วย เมื่อก่อนยังมีรายการคู่กันมาประปรายให้เราได้หวีดบ้าง แต่ตอนนี้คือไม่มีเลยจริงๆ มีแค่งานเดี่ยวของพวกเขาเท่านั้น เอาจริงๆ ถ้าเราไม่รักในตัวน้องๆ เราคงไม่อยู่กันมาได้นานขนาดนี้แน่ๆว่าไหมคะ คืออยู่นานไม่นานและรอเก่งไม่เก่งก็คิดดูนะคะ จากตอนแรกอยู่เพื่อรอให้พวกเขามีซีรีส์คู่กันอ่ะพอไม่ได้ซีรีส์คู่งั้นก็ขอคอนคู่ก็ได้ สุดท้ายเราก็ได้คอนคู่มาจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราอดทนรอกันอีกสักหน่อย ความหวังที่เราจะได้ซีรีส์คู่ก็อาจจะเป็นจริงขึ้นมาก็ได้นะคะทุกคนอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ เรารอเก่งอยู่แล้วนี่งั้นเรามารอกันต่อไปนะคะ มันต้องมีสักวันสินะที่เราจะได้สมหวังเหมือนด้อมอื่นเขาบ้าง ตราบใดที่ยังมีลมหายใจเราก็ยังมีหวังใช่ไหมคะทุกคน ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของไบรท์วินในวันเดินทางไป Shooting Star Asia Tour ที่ญี่ปุ่นมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้าพวกเขามีอะไรฟินๆเพิ่มเติมอีก พี่ชมก็จะแวะมาเล่ามาขยี้ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ